สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นที่ว่าทำไมสาวประเภทสองถึงอยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ มันมีอะไรดีทำไมถึงอยากไป จะไปเพราะอะไร จะไปยังไง วันนี้มีคำตอบค่ะกับประสบการณ์ตรงคือเพื่อนฉันเองไปอยู่ที่ต่างประเทศนางก็จะมาเล่าให้ฟังหมดเปลือกการใช้ชีวิตที่ไทยกับการใช้ชีวิตต่างประเทศ มันแตกต่างกันมากไหม ก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขอต้อนรับพี่หลิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หลิวเล่าสิว่าเธอเป็นใครยังไงที่ไหน
ชื่อต้นหลิวนะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ
อืมไปมากี่ปีแล้วไปอยู่มากี่ปีละ
ปีนี้ก็เข้าเป็นปีที่สองแล้ว
ปีที่สองแล้วเหรอ เหมือนเธอไปอยู่นานๆเลยอ่ะ
ใช่นานเนาะ ไม่นานก็มาก่อนโควิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดประเทศเลย
อืม ต้องบอกก่อนว่าฉันกับพี่หลิวอะ
มัน เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งเจ๊ขอวางเลยมันไม่อยากคุย
<laughs> อย่าเพิ่งว่า เอาคอนเทนต์ก่อนแม่ ต้องบอกก่อนว่าฉันกับพี่หลิวอะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ตั้งแต่ตอนตอนเรียนมัธยมอยู่เจ๊ยังเรียนมหาลัย
นั่นแหละ พี่หลิวไปตอนโควิดใช่ไหม
อืม ใช่ปกติพี่ก็จะมาออสแบบมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยเกือบทุกปีอยู่แล้วเข้าใจปะ
อืมอืมอืม
ใช่เพราะว่าเพื่อนสนิทพี่อยู่นี่สองคน
อ่า
พี่ก็จะมาเที่ยวหาพวกชีแต่คราวเนี้ยมาเที่ยวหาพวกชีแล้วแต่ว่ากลับไม่ได้เพราะว่าโควิดมันระบาดพี่ก็ต้องทำยังไงดีอ่ะก็เลยทำเรื่องอยู่ต่อก็ลงเรียนภาษาอังกฤษดีกว่าเราจะได้แบบได้เรียนอะไรเพิ่มเติมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมก็คือตอนนั้นยังไม่ได้มี plan ว่าจะมาอยู่ถึงสองปีหรอก ก็โควิดอ่ะ
ใช่ตอนแรกพี่ก็ไม่มีแผนจะมาอยู่ที่นี่นะ
อืม
พอแบบว่าอยู่ไปเรื่อยๆชอบชอบที่แบบอากาศมันดีแล้วก็ที่เราอยู่อ่ะเราอยู่ตรงไทยทาวน์อาหารอะไรทุกอย่างเหมือนที่เมืองไทยหมดเลยที่พักดีสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็สาธารณสุขด
อืม อื
ี
ม อืม
transportation ดี
อืม
เราก็เลยแบบเลือกที่จะอยู่ที่นี่
พี่หลิวจะถามหน่อยว่าทำไมถึงตัดสินใจแล้วว่าฉันจะอยู่ต่ออะไรแบบนี้ อะไรที่มันคิดว่าฉันจะอยู่ต่อที่นั่น
มีแฟน
แฟนก็คือทำให้อยู่อยากอยู่ต่อเลยเหรอ
ใช่ ใช่
ใจง่ายมาก
เฮ้ย
<laughs> ทำไมสาวประเภทสองถึงคิดอยากจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศ เพราะว่าบางคนก็คิดว่าฉันหนีประเทศไทยออกไปดีกว่า เพราะว่าประเทศไทยอ่ะไม่มีความเท่าเทียมอยู่จริง
ก็สาวประเภทสองที่อยากมาเมืองนอกนะนี่คิดว่าเขาอะก็คงอยากมาหาความเท่าเทียมในสังคมของต่างประเทศมากกว่าที่อยู่ในเมืองไทยเพราะว่าเขาก็อยากจะแบบเจอแบบผู้ชายที่ดีอยากแต่งงานอยากมีชีวิตที่ดีเพราะว่าที่เมืองไทยอะอย่างที่รู้กันอยู่ก็แต่งงานก็ยังทำไม่ได้
อืม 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 ไม่ได้เลย
จดทะเบียนเพศเดียว same sex ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็คำนำหน้าชื่อก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าผู้ใหญ่เขายังไม่ต้องการให้เปลี่ยนหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้
อืม อืมอืม ก็เท่ากับว่าเท่าเทียมทิพย์
อืม เท่าเทียมทิพย์ใช่ก็พวกพี่ๆสาวข้ามเพศอ่ะก็มาทำงานที่ต่างประเทศเยอะเพราะว่าหนึ่งเงินมันเยอะกว่าค่าเงินเยอะกว่าแล้วก็มีงานให้ทำหลากหลายกว่าแล้วเขาก็ยอมรับคนกลุ่มคนข้ามเพศอ่ะให้ทำงานเยอะกว่า
อืม อืม ค่ะ
สวัสดิการทุกอย่างดีกว่าเขาก็เลยอยากมาอยู่กัน
ตอนพี่หลิวใช้ชีวิตต่างในประเทศไทยอ่ะรู้สึกไหมว่ามันไม่เท่าเทียม
ประเทศไทยอ่ะมันไม่มีความเท่าเทียมสำหรับพวกเราเลย
เช่น
ก็การไปสมัครงาน
อ่า
ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยนะแบบหลิวอ่ะเข้าใจไหมว่าเราอ่ะเหมือนผู้หญิง
ใช่
แต่บัตรประชาชนเราเป็นเป็นนายเนาะยังมีอีกหลายงานที่แบบเขาไม่รับคำนำหน้าแบบสาวประเภทสองอ่ะ
นาย อืม อืม
จนพี่แบบทำยังไงดีวะแบบพวกพริตตี้ทำงานอย่างอื่นเยอะแยะอะที่เขาไม่รับอ่ะจนถึงพี่อ่ะแบบเครียดมากเลยนะทำยังไงดีอ่ะถึงขั้นแบบเอาแบบลิควิดอ่ะลบแบบว่าบัตรประชาชนตัวเองอ่ะที่นายอ่ะ
อืม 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 อืม
แล้วก็พิมพ์แล้วก็มาแปะเอากระดาษมาแปะแล้วก็ไปซีหลอกให้เป็นนอสอให้เป็นนางสาวแทนอ่ะตอนนั้นอ่ะคือแบบเฮ้ยมันไม่เนียนเลยว่ะทำยังไงดีวะจนแบบเจอแบบว่าที่รับทำบัตรประชาชนปลอมรู้ว่ามันผิดนะแต่แบบตอนนั้นก็เลยแบบทำไปแล้วมันได้งานหลากหลายเข้ามามากขึ้น
อืม อืม อืม
อันนี้คือสมัยก่อนนะคะตอนนี้คือไม่มีแล้วนะคะ
ไม่ได้ทำแล้ว คือเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้อ่ะแกเข้าใจใช่ปะล่ะ
ใช่เขาไม่รับคนข้ามเพศอ่ะยิ่งตอนสิบกว่าปีที่แล้วยิ่งเขาไม่รับเลยเขาไม่ได้เหมือนแบบตอนนี้ตอนนี้เขาก็ยังไม่รับประเทศไทยมันไม่พัฒนาเลยอ่ะในเรื่องเนี้ย
ใช่ ก็นั่นแหละ เราถึงมาพูดประเด็นว่านางสาวว่ามันสำคัญขนาดไหนกับพวกเราใช่ไหมล่ะสำคัญไหมสำหรับพี่หลิวอะพูดตรงๆ ต้องสำคัญแล้วแหละขนาดนี้อืม
สำคัญมากนะ สำหรับสำหรับตัวพี่อ่ะพี่คิดว่ายังไงนางสาวก็สำคัญกับพวกเรามากๆเลยก็อยากจะแบบให้ผู้ใหญ่อ่ะ
อืม อืม
เล็งเห็นนะว่าถ้าเกิดคนที่เปลี่ยนเพศแล้วอ่ะควรเปลี่ยนคำนำหน้าให้กับพวกเราแล้วเพราะว่ามันมีปัญหามากเลยนะคะต่อการใช้ชีวิตของพวกเราอ่ะ
อืม อืม
ก็ขอเป็นแบบเอกสารแบบแนบก็ได้นะขอให้เหมือนผู้หญิงจริงเลยทุกอย่าง
อืม
แต่อาจจะมีแบบเอกสารแบบคล้ายๆใบเปลี่ยนชื่ออะ
อืม
อะไรเพื่อแบบกันการหลอกลวงในการสมรสในอนาคต
อ่า ใช่
เข้าใจปะ
เนี่ยถึงก็บอกอยู่ว่าก็จะมีคนบางจำพวกที่บอกว่าเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปหลอกว่าเป็นผู้หญิงแท้อย่าไปเปลี่ยนให้เขาเลย
อืม อืม
อันนี้คือพี่หลิวบอกแล้วว่ามันก็มันก็มีวิธีการที่จะแบบเออมีใบแนบไปนะ
ใช่ พอมีแบมมีคู่ครองใช่ไหม
อืม
แบมก็อยากแต่งงานใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะถ้าเกิดแบบเกิดเหตุการณ์แบบแบมโดนรถชนหรือว่าแก๊ปโดนรถชนอย่างเงี้ย
อืม
เซ็นผ่าตัดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ผัวฉันต้องตุยเหรอหรือกูต้องตุย
เข้าใจปะ อืม
ยังไงแม่ เข้าใจใช่ปะมันมีหลายอย่างมากเลย ไม่ใช่แค่ว่าฉันมีนางสาวแล้วฉันจะไปหลอกลวงผู้ชายคนนี้ว่าฉันเป็นหญิงแท้นะ เอาสมบัติมานะ
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้ มันมีหลายอย่าง มันเป็นประเด็นที่มันต้องถกเถียงกันไปอีกนาน คนก็จะมองว่าเราพวกเราเรียกร้องกันมากเกินไปไหม แม่คิดว่าเราเรียกร้องกันมากเกินไปไหมล่ะ
เราเรียกร้องกันไม่มากเกินไปหรอกค่ะแต่ว่าเราเรียกร้องในจุดจุดที่เราควรได้รับ
อืม
คนทุกคนควรได้รับความเท่าเทียมกัน
มันไม่ได้แค่ในประเทศนะ ตอนนี้เวลาเราไปต่างประเทศ อ่ะ เอาถามเลย เวลาเข้า immigration ผู้หญิง real real lady แบบผู้หญิงอย่างเธออะไรแบบเนี้ย เข้าไปอ่ะ
หลายเรื่องเลยอันเนี้ย
อ่ะ เล่ามาแม่ เข้า immigration มันมีปัญหามากน้อยแค่ไหนอ่ะ อันนี้คนก็น่าจะรู้นะ ว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาเยอะเราว่าเพื่อนๆทุกคนที่เป็นข้ามเพศอ่ะเหมือนเหมือนริวทุกคนมีปัญหาหมดทุกประเทศมีปัญหาหมด
อืม อืม ค่ะ
บางประเทศมีปัญหาหนักจนเราไปไม่ได้เลยก็มี
อื ม
สมมติหลิวอยากไปประเทศดูไบอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวไปไม่ได้นะ
อืม เพราะอะไรนะ
มันต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายนะเพราะว่าแต่เราก็รักนะอันนั้นคือศาสนาอะไรของเขาเข้าใจปะแต่เราอยากแก้ในส่วนของเราไงถ้าเกิดพาสปอร์ตเราเป็นผู้หญิง
นั่นสิ ของเขาอืม อืม เราเป็นนางสาวเออ
ที่มันตรงกับลุคของพวกเราทุกคนอะถึงคุณจะยังไงก็เราก็เข้าได้เข้าใจไหม
อืม ดูไบอ่ะมีข่าวเลยนะว่าแบบถ้าคุณไปเดินห้างหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วผู้ชายแซวแล้วผู้ชายรู้ว่าเธอเป็นตุ๊ดอ่ะเขาสามารถแจ้งจับเธอได้เลยนะจูน ใช่
แจ้งได้เลย
จริงๆ ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไปไปนอนโรงพักได้เลยนะ
อืม
บางคนก็ให้ส่งกลับเลยนะอืม
ใช่ไหมล่ะ มันเป็นปัญหาพี่หลิวมันก็จะมีบางคนที่บอกว่าสาวสองที่ไปอยู่ต่างประเทศแต่งงานใช้ชีวิตไปแล้วเนี่ย
ใช่
มีชีวิตที่ดี แล้วจะกลับมาเรียกร้องให้ประเทศไทยทำไม เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนนะสำหรับพี่อะพี่อยากเรียกร้องต่อนะถึงสมมติว่าพี่แบบได้เป็นผู้หญิงที่นี่แล้วอะแต่ก็ยังอยากจะเรียกร้องต่อนะก็อยากเรียกร้องให้เมืองไทยมันเจริญขึ้นอะยังไงยังไงก็มีรุ่นน้อง
อืม ฉัน
รุ่นเพื่อนน้องพี่ที่อยู่เมืองไทยอยู่ที่แบบบางคนเขาไม่ได้มีโอกาสที่มาเหมือนเราเงี้ยแล้วทำไมอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์มีความเท่าเทียมกันที่เมืองไทยหรอยังไงเราก็ต้องยืนการที่จะเรียกร้องให้แบบทุกคนมีความเท่าเทียมกันทางเพศอ่ะให้เปลี่ยนคำนำหน้ายังไงก็ยืนยันยืนยันที่ต้องทำตรงเนี้ยอืม
อืม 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 แล้วแล้วพี่หลิวตอนนี้กระบวนการทำเอกสารหรือการจดทะเบียนที่เพื่อจะเป็นคนที่นู่นมีมีที่มาที่ไปยังไงคะเล่าซิเผื่อแฟนๆอยากรับรู้
พี่กับแฟนก็เพิ่งเริ่มทำเพราะว่าตอนแรกเราก็คบกันผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เป็นข้ามเพศใช่ไหมล่ะก็คบกันสักพักหนึ่งเงี้ยวีซ่านักเรียนพี่จะหมดละ
ค่ะ อ่า
เราก็ยังอยากอยู่กับแฟนเนาะก็เลยบอกแฟนบอกว่าฉันวีซ่าหมดแล้วว่าอะไรเงี้ยฉันไม่อยากกลับฉันอยากอยู่กับเธอแล้วก็เขาก็ไม่อยากให้เรากลับกันเขาก็อยากให้เราอยู่กับเขาก็เลยแบบทำ partner visa เขาอะพูดมาตั้งนานแล้วนะว่าอยากทำให้เราแต่มันติดอยู่ตรงที่แบบเขาไม่รู้ว่าเราเป็นข้ามเพศเข้าใจไหมก็หลังจากนั้นน่ะพี่ก็เลยบอกเขา
ค่ะ อืม
เขาก็โอเคเขาก็เลยโอเครับได้แล้วใช่ไหมวีซ่านักเรียนพี่หมดพอดีก็เลยเริ่มทำ
อ่า
partner visa เลยก็เลยไปจดทะเบียนกัน
อืม
ที่ออสเตรเลียตอนนี้ก็คือจดทะเบียน same sex ได้แล้ว
อ่า
แล้วก็การจดทะเบียนของพี่กับแฟนก็คือเป็นจดทะเบียนแบบ de facto
อืม
คือเป็นการจดทะเบียนแบบคู่รักไม่ใช่แต่งงาน
มันเลิศเนาะต่างประเทศมันเลิศตรงนี้ที่มันสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจดแบบไหนแบบไหน
ใช่
พี่หลิวตอนนี้พี่หลิวมองเห็นอนาคตตัวเองเป็นยังไงบ้างในในต่างประเทศ มีเป้าหมายอะไรต่อไปไหมมี
เป้าหมายของพี่อ่ะก็อยากให้มันพร้อมให้มันเป็น citizen ที่นี่ก่อนใช่ไหมพี่ก็อยากจะซื้อบ้านที่นี่
อืม อืม แล้วเธอคิดว่าอนาคตของสาวทรานในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง จะได้ใช้นางสาวไหม หรือว่ามันจะลำบากมากขึ้นไหม มองเห็นไหม
พี่คิดว่านะถ้าเกิดผู้ใหญ่อ่ะแล้วองค์กรต่างๆ
อืม
มันห้ามขำสิ
เออไม่ขำละ
มันขำหน้าหล่อนไม่ขำอะไรหรอกพี่คิดว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่และองค์กรอ่ะต่างๆอ่ะเขายอมรับเราแล้วเขาเปิดใจอ่ะเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นประเทศออสเตรเลียอย่างที่พี่หลิวอยู่อ่ะพี่ว่าไม่นานก็จะมีข่าวดีเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเกิดแบบเขายังไม่เปิดใจและไม่ยอมรับเราอ่ะพี่คิดว่าคงอีกนาน
หนูถามในรัฐบาลในออสเตรเลียกับประเทศไทยมันต่างกันขนาดไหน
ต่างกันมาก
ใช่ไหม
ต่างกันยังไงไม่รู้แต่ว่าต่างกันมาก
แล้วนี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดคนอยากจะไปใช้ชีวิตอะออสเตรเลียก็ได้พี่มีอะไรแนะนำไหม
ก็พี่คิดว่านะที่เนี่ยน้องๆพี่ๆเพื่อนๆอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดแบบว่ามีสายวิชาชีพอ่ะจะดี
อืมอืม
แบบพวกแบบว่าช่างตัดผม
อืม
ช่างทำเล็บ
อืม
สักคิ้วแล้วก็พวกไอทีอะไรพวกเนี้ยจะต่อยอด
ที่นู่นยังขาดใช่ไหมที่นู่นยังขาดใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่ว่ายังค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะกำลังจะมี
ยังต่อยอดได้
plan ที่จะไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือจะมีไปทำงานต่ออ่ะออสเตรเลียก็ตอบโจทย์ไม่ไกลจากบ้านเราด้วยอ่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่หลิวอยากให้พี่หลิวฝากถึงสาวสองที่ใช้ชีวิตลำบากในแบบให้กำลังใจเขาหน่อย
ก็สำหรับเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วก็เรื่องความไม่เท่าเทียมกันนะคะก็อยากให้คนอะสู้พี่ว่าสักวันหนึ่งอะผู้ใหญ่อะก็จะเล็งเห็นแล้วก็เข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตแบบใครอยากจะแบบว่ามาใช้ชีวิตแบบที่เมืองนอกเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ลองไปศึกษาดูนะคะ
อืม
ก็ชีวิตเราอะก็อาจจะมีอะไรดีมากขึ้นก็ได้เลย
ก็คือเราให้ไปคิดกันเองว่าเราไม่ได้มาบังคับว่าคุณจะต้องไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคุณก็ลองถ้าเกิดคุณอยากไปคุณก็ศึกษานะคะก็มีอะไร inbox ไปหาเธอได้เลยอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ถ้าเกิดมีใครอยากถามอะไรก็บอกถามมาได้เลยนะคะช่องชื่อชื่อเดียวกับ
อืม
Instagram เลยชื่อธัญญาชลีชื่อจริงเลยค่ะ
ขึ้นเลยเพิ่งทำเนาะ
YouTube ได้เพิ่งทำเอง
ใครมีอะไรคอมเมนต์ฝากถามพี่หลิวได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่หลิวด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณพี่หลิวมากเลยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บาย แบกเพื่อ
เออ